วันนี้ ได้ชื่อว่าเป็นวันธรรมสวนะ หรือเป็นวันพระ ที่พวกเราหลายคนนั้น ได้มาถือศีลซึ่ง องค์อุโบสถศีล นักปราชญ์ทั้งหลาย ท่านกล่าวไว้ว่า มีมนุษยภูมิเท่านั้น ที่สามารถ จะเลือกเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้ เลือกเกิดเป็นเทวดานางฟ้าก็ได้ เลือกเกิดเป็นพรหมก็ได้ เลือกเกิดเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคาพระอนาคาพระอรหันต์ก็ได้ หรือเลือกจะไปเกิดในอบายภูมิ คือไปเกิดเป็นเปรต สัตว์เดรัจฉาน สัตว์อสุรกาย ที่ตกอยู่ในขุมนรก เราเป็นมนุษย์นั้น เราเลือกที่จะไป หรือสถานที่ เราจะไปอยู่ได้ ถ้าคนไหน อยากกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อสร้างบารมีอีก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลนั้น ต้องมีศีลห้า หรือเอาศีลห้ามาประพฤติมาปฏิบัติ คนไหนอยากไปเกิดเป็นเทวดา ไปเกิดเป็นนางฟ้า เพราะว่าเทวดาและนางฟ้านั้นมีความสุขมากกว่ามนุษย์ มีความสุขมากกว่าคนเรา ใครอยากจะไปเกิดเป็นนางฟ้าเป็นเทวดา ก็ต้องเอาธรรมะที่เรียกว่าเทวธรรม คือหิริและโอตตัปปะ หรือองค์อุโบสถศีลหรือศีลแปด เอามารักษา ถ้าเราเกิดมาชาติหนึ่ง เราทุกคนได้รักษาศีลแปด แม้เพียงครั้งเดียว ไม่ได้ถือตลอด3 พรรษา ทั้ง12 วันพระ ถึงเราจะถือแค่ วันเดียวก็ได้ชื่อว่า เราได้รักษาศีลแปดแล้ว เพราะศีลแปดนั้นนำไปสู่หิริโอตตัปปะ คือความละอายความเกรงกลัวต่อบาป ถ้าใครอยากเกิดเป็นพรหม ใครที่อยากเกิดเป็นพรหมก็แล้วแต่ ก็ต้องหมั่น เอาเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา มาเป็นที่ตั้งของอารมณ์ คือมีความรักเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน มีความสงสาร มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่ติฉินนินทาใคร อันนี้เรียกว่าอารมณ์ของผม ส่วนอารมณ์ของพระอรหันต์นั้น คือดับเชื้อ สิ้นกิเลสทั้งหลายทั้งปวง แต่ว่าถ้าเราทำตรงกันข้าม ถ้าเราไม่มีศีลยึดเอาอารมณ์ เอาความโลภ เอาความโกรธ เอาความหลงมาเป็นที่ตั้ง สถานที่เราจะต้องไปนั้น ก็คือต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไปเกิดเป็นเปรต ไปเกิดเป็นสัตว์อสุรกาย อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นแล้ว เราได้เกิดเป็นคน เราได้เกิดเป็นมนุษย์ เราสามารถเลือกได้ว่า เราจะไปอยู่แห่งหนตำบลใด เราจะไปสู่สถานที่ใด ก็อยู่ที่ใจของเรานี่แหละ วันนี้ก็ขอพูดธรรมะเล็กๆน้อยๆ ต่อไปขอให้ญาติโยมทั้งหลาย จงตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยอำนาจบุญที่ญาติโยมทั้งหลายนั้น มารักษาองค์อุโบสถศีลหรือศีลแปดในวันพระ และได้มาสวดมนต์ในวันนี้ ขอบุญกุศลจงไปคุ้มครองปกปักรักษาครอบครัวเราลูกเราหลานเราให้อยู่ดีมีสุขขอให้เราจงตั้งจิตอธิษฐาน